หนูมีเกณฑ์ได้อยู่นะ วันอาทิตย์เหนื่อยโอ้โหทำงานรับผิดชอบครอบครัวเลยอะหนู
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ๋อ เนี่ยดวงหนูแบบต้องรับผิดชอบครอบครัวทำงานหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวต้องคอยดูแลบริวารคนรอบข้างคนในครอบครัวหนูเป็นหัวเรือหัวหลักของบ้านเลยนะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหอาจารย์ขอตบมือให้หนูเลยหนูเก่งมาก อายุยังน้อยอายุยังเด็กแต่มีความรับผิดชอบสูงมากเลย เหมือนคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เหมือนท่านแบบชราแล้วเหมือนมีโรคภัยไข้เจ็บเหมือนป่วยอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านมีไหม
มีค่ะเสียไปแล้ว
อ๋อ
พ่อเสียไปแล้วป่วยนี่แหละหนูก็ทำงานหาเงินเลี้ยง
อ๋อโอ้ยตายแล้วตายแล้วท่านไปดีแล้วหนูเอ้ยท่านไปดีแล้วเขาเรียกว่า
ค่ะ
เออ
ก็หนูก็อยากถามเหมือนกันว่าไม่รู้ว่า ท่านออกแบบ <tsk> ตายเสียที่บ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบ ยังอยู่ที่บ้านอยู่หรือเปล่า
ก็เอาตรงๆนะจริงๆแล้วอะจิตนะคะจิตของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเขาเรียกว่าจิตเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ผูกพันกันในลูกหลานนะคะ เขาก็เป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่จิตก็ยังเชื่อมโยงสัมพันธ์เป็นห่วงลูกๆอยู่แต่มันจะเป็นอีกโลกหนึ่งเขาเรียกโลกทิพย์อีกโลกหนึ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำนะคะว่า
ค่ะ
ใจเราอะมันนึกถึงคุณพ่อคุณแม่มันจะปืดปืดแสดงว่านั่นแหละค่ะความคิดถึงความผูกพันนะคะมันเชื่อมสัมพันธ์กันวันไหนที่หนูรู้สึกคิดถึงรู้สึกแบบ น้ำตาซึม นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะเข้าใจนะ แล้วให้หนูไปทำบุญนะคะอุทิศ นะคะอุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อซื้อข้าวซื้อน้ำอย่างดีหรือเราจะทำเองแล้วไปถวายเพลที่วัดก็ได้ นะคะ นั่นไงครูบาอาจารย์ในที่เขาสั่งสอนมาตั้งแต่อดีตกาลจนถึงปัจจุบัน ที่เขาบอกที่บอกลูกหลานว่าลูกเอ้ย โยมเอ้ยพ่อแม่พระอรหันต์ในบ้าน อะไรที่ท่านอยากกินน่ะทำให้ซื้อให้ปฏิบัติพัดวีท่านอย่าไปเคาะโลงให้ เข้าใจไหม
ค่ะ
นั่นแหละครูบาอาจารย์ที่เขาสั่งสอนเรามานะคะตั้งแต่อดีตแล้วแต่ทีนี้ของหนูนะคะหนูก็ดูแลท่านตอนท่านมีชีวิตอยู่ถูกไหมเพราะท่านป่วย
ค่ะ
หนูเป็น
หนูไม่ได้ดูแลเราหนูก็แบบส่งตังค์ให้อย่างเดียวเพราะหนูทำงาน
นั่นแหละเขาเรียกว่าดูแล ถือเพราะอะไรตัวร่างกาย กายสังขารร่างกายอะ ไปทำงานแต่ไอหัวใจอะมันเป็นกุศลมันกตัญญู นั่นแหละหนูก็ดูแลท่านโดยการส่งเงิน นี่แหละค่ะหัวใจของลูกที่กตัญญูกตเวที เพราะถ้าไม่ส่งเงินพ่อจะเอาข้าวที่ไหนกิน เอาตังค์ที่ไหนซื้อยา เอาตังค์ที่ไหนซื้อกับข้าว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนูดูแลท่านมาตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้ว อานิสงส์บุญเนี่ยมันจะช่วยให้หนูมีหน้าที่การงาน การเงินนะคะ เอาตรงๆนะ ก้าวหน้า ถ้ามีปัญหาการเงินหรืองานติดขัด มันก็จะคาดแคล้ว อุปสรรคนั้นก็จะลดลงหรือมีน้อยลง เพราะอานิสงส์บุญที่เราทำกับพ่อแม่ เข้าใจหรือยัง
ค่ะค่ะ
ท่านยังอยู่ในใจเราเสมอ แล้วหมั่นตักบาตรทำบุญ หรือว่าช่วงว่างวันไหนวันหยุดที่เราไม่ได้ไปทำงานก็นะคะ ไปตักบาตรหรือไปถวายสังฆทานให้ท่านเนาะ ดีมากๆ เก่งมากๆ อาจารย์ขอนะคะ ตบมือแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ สู้ๆนะ ชีวิตมนุษย์เกิดมาต้องสู้ ต้องเข้มแข็ง หนูกู้บ้านได้ไม่เกิน2 ล้านนะลูก
เหรอคะ
ใช่ หนูทำเรื่องกู้บ้านได้กี่ ที่ซื้อตอนนี้กี่ล้านคะ
ล้านล้านเจ็ด
โอเคผ่านลูก ผ่าน หนูทำเรื่องกู้ซื้อบ้านไม่ได้ไม่เกิน2 ล้าน เพราะฉะนั้นเรทจะอยู่ที่นี่แหละค่ะ 1.2 ล้านถึง2 ล้านไม่เกินนี้แล้วผ่านค่ะ
ค่ะ
มีเกณฑ์ผ่าน